สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับวันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการลง driver การ์ดจอไม่ได้นะครับหรือว่าลง driver ไปแล้วเกิดอาการภาพลายนะครับซึ่งการ์ดจอตัวนี้นะครับเราก็มีตัวอย่างตอนต้นคลิปให้ดูนะครับว่า ลงไปแล้วภาพลายแบบไหนนะครับผมโอเคสาเหตุของการที่เราจะมาเปลี่ยนชิปแรมได้นะครับก็คือเราต้องไปลองซ่อมดูก่อนนะครับซึ่งเคสนี้นะครับเราได้คุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็คือต้องไปซ่อมชิปให้ติดก่อนนะครับ ซ่อมชิปไม่คือไป rework ชิปให้ตะกั่วให้มันละลายเหมือน rebond ชิปนั่นแหละครับผม เพื่อว่าเราจะได้ดูมันนะครับว่าเรา rework ชิปแล้วเนี่ยก็คืองานมันผ่านหรือเปล่านั่นเองนะครับซึ่งถ้างานมันผ่านเนี่ยคือถ้าเกิดว่าซ่อมชิปแล้วหายแล้วลง driver ได้เนี่ยมันจะยากนะครับเพราะว่าตัวชิปแรมมันมีทั้งหมด 11 เม็ดนะครับเราจะโฟกัสตัวไหนไม่ได้เลยนะครับก็คือถ้าให้ดีก็คือต้องซ่อมชิปแรมแล้วไม่ผ่านนะครับซึ่งเคสนี้ก็เป็นอาการเหมือนที่บอกเลยครับคือซ่อมแล้วไม่ผ่านนะครับพอซ่อมแล้วไม่ผ่านมันจะง่ายนะครับเราจะหาจุดตัวที่เสียได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าซ่อมแล้วผ่านเนี่ยมันจะยากนะครับเพราะว่า พวกชิปพวกนี้เวลามันโดนความร้อนใช่ไหมครับบางตัวเนี่ยมันจะกลับมาใช้งานได้นั่นเองนะครับซึ่งพอมันกลับมาใช้งานได้เนี่ยมันก็จะทำให้เราทำงานยากขึ้นนะครับเพราะว่า เราจะไม่รู้ว่าต้องเปลี่ยนชิปแรมตัวไหนนะครับเพราะว่าเวลาเรามันไปขึ้นเครื่องยกชิปหรือเครื่องยกเครื่องละลายตะกั่วเนี่ยมันจะเป็นความร้อนที่เหมือนเอาไปกระตุ้นตัวชิปนะครับมันจะกลับมาใช้งานได้อีกครั้งแต่อายุมันจะไม่ยืนยาวเหมือนที่เราเคยทำไปทุกคลิปนะครับคือการซ่อมชิปเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกว่ามันจะอยู่ได้นานหรือไม่ได้นานนะครับผมโอเคก็เราก็เลยแจ้งลูกค้าไปนะครับว่าเราขอซ่อมดูก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าซ่อมไม่ผ่านเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราขอแจ้งทำการเปลี่ยนชิปหรืออะไรก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับซึ่งก็เราก็ได้แจ้งลูกค้าไปลูกค้าก็บอกให้ซ่อมก่อนเลยเผื่อผ่านก็จะได้จบงานที่ซ่อมชิปไปนะครับ แต่คือพอเราไปซ่อมชิปแรมทั้ง 11 เม็ดแล้วนะครับก็คือไม่ติดนะครับพอเรามา install ลง driver เหมือนเดิมก็คือ เป็นอาการภาพลายเหมือนเดิมครับภาพลายเหมือนเดิมครับก็เข้าทางเราเลยครับก็คือดีนะครับถ้าเกิดว่า มันหายลายเนี่ยเราจะไม่เปลี่ยนให้นะครับเพราะว่าเราจะหาตัวที่เสียจริงๆไม่เจอนะครับทำให้เราทำงานได้ลำบากมากขึ้นนะครับ โอเคในเมื่อว่าเราไปซ่อมมาแล้วแล้วมันไม่ผ่านนะครับเราก็เลยแจ้งลูกค้าไปนะครับว่าเราได้ทำการ rework ชิปไปแล้วนะครับมันไม่ผ่านนะครับเราก็เลยบอกว่างั้นเอางี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะเสนอเปลี่ยนตัวชิปนะครับแต่เราไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมด 11 เม็ดนะครับเราจะเปลี่ยนแค่เป็นคู่คู่ละ2ตัวนะครับจะเปลี่ยนเฉพาะตัวที่เสียจริงๆนะครับ แต่มันจะทำงานให้เราเสียเวลามากขึ้นก็คือเราต้อง rebond ไปทีละตัวทีละตัวนะครับ การทำงานของการ์ดจอตัวนี้ก็ค่อนข้างจะยืดยาวและยากนะครับเพราะว่าทีมงานได้ทำมาเกือบ2วันนะครับทำไป test ไปทำไป test ไปนะครับ ในเมื่อเราเสนอลูกค้าแล้วครับเราจะทำการเปลี่ยนชิปแรมนะครับเราจะไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดนะครับเราจะหาตัวเสียที่แท้จริงนะครับก็คือตัวเสียที่แท้จริงก็คือมันเป็นคู่นี้นะที่เราทำการกระบาดไว้แต่ความจริงการ์ดจอตัวนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาเจอคู่นี้นะครับทีมงานเราก็ได้เอาตัว2ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับก็คือเอา2ตัวนี้มาใส่เป็นคู่แรกนะครับพอใส่เป็นคู่นี้ปุ๊บแล้วเราก็ไป test ก็คือเป็นอาการเหมือนเดิมนะครับพอเรา อันนี้คือตัวใหม่นะครับพอเราใส่คู่แรกไปแล้วมันใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับมันก็ต้องเป็นประเภทแบบนี้เนี่ยคู่นี้นี้คู่ที่เสียนะครับผม มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้พอเราใส่คู่แรกไปแล้วคู่ที่2เนี่ยที่เรา2เม็ดแรกที่เราเอาออกมาเนี่ยที่มันใส่ไปแล้วมันไม่หายก็แสดงว่าไอ้2เม็ดแรกที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยมันไม่ใช่เม็ดที่เสียนะครับเราก็เอา2เม็ดแรกเนี่ยไป reball นะครับแล้วเพื่อมาทำการใส่คู่นี้ ใช่ครับแล้วพอทีมงานมาใส่คู่นี้ครับก็คือยังไม่ติดนะครับก็คือเอาคู่นี้ที่เรายกออกมานะครับมา reball มาใส่คู่นี้ เพราะเขาก็ยังทำไม่ติดนะครับเพราะว่าเขาเลือกไม่ถูกนะครับเพราะเราไม่รู้เม็ดไหนเขาจะทำเรียงไปนะครับ เพราะมันเขาก็ทำไม่ถูกนะครับก็เลยเอาคู่นี้ที่เรายกออกเนี่ยมาใส่คู่นี้ พอใส่คู่นี้ก็ยังไม่ได้นะครับจนเอาคู่นี้มาใส่คู่นี้นะครับพอเอาคู่นี้มาใส่คู่นี้ปุ๊บก็การ์ดจอก็กลับมาลง driver ได้เลยครับเราก็เลยรู้เลยนะครับว่า2คู่เนี้ยคู่นี้ก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เสียนั่นเองนะครับก็คือกลับมาลง driver ได้นะครับ ขั้นตอนการทำนะครับมันจะยุ่งยากนะครับแต่เราไม่ต้องเปลี่ยนชิปแรมทั้งหมดครับถ้าเปลี่ยนชิปแรมทั้งหมดเนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะค่อนข้างสูงนะครับ เฉพาะชิปแรมตัวหนึ่งค่าใช้จ่ายของมันตัวเม็ดเดียวเนี่ยก็ประมาณ800กว่าบาท700ถึง800ถึง900นะครับเล้งอยู่ประมาณนี้ครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเกรดสินค้านะครับเห็นไหมครับถ้าเราเปลี่ยนทั้งหมดเลยเนี่ยค่าใช้จ่ายเราก็คือเอา800คูณ11ไป ก็ถ้าตีเป็นถ้วนๆเลยก็ 8,000 นะครับเห็นไหมครับเฉพาะค่าตัวชิปแรมของลูกค้านี่ก็ 8,000 เลยครับแล้วตัวที่เราออกไปมันก็ไม่ได้เสียเลยครับมันความจริงชิปแรมเนี่ยมันไม่ได้เสียทั้งหมดนะครับมันจะเสียแค่เป็นบางเม็ดอยู่ที่ว่ามันจะเสียเม็ดไหนแค่นั้นเองนะครับผมโอเคก็การเปลี่ยนชิปแรมเนี่ยมันจะค่อนข้างยุ่งยากและใช้เวลาเยอะนะครับซึ่งเราต้องยกเป็นทีละคู่ทีละคู่ทีละคู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรายกออกทีเดียวหมดเลยเนี่ยมันง่ายมันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับก็คือเราแค่ยกออกมาออกแล้วก็วางเอาออกมาเลยไม่ต้องไป reball เลยนะครับก็คือเราเอาของใหม่มาวางก็จบเลยครับการ reball ก็คือเราต้องเอาตัวเนี้ย เอาตัวนี้นะครับผมก็คือเราต้องปาดให้เกลี้ยงนะครับปาดให้เกลี้ยงอันนี้เป็นตัวเก่าที่เสียเราก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับก็คือปาดให้เกลี้ยงแล้วก็ reball เม็ดตะกั่วใหม่นะครับมันถึงจะแล้วถึงจะเอามาวางได้นะครับไม่ใช่ยกออกมาแล้ววางได้เลยไม่ใช่นะครับต้องมาเสียเวลา reball อีกนะครับ reball แล้วก็มาวางทีละคู่ทีละคู่แล้วงานการ์ดจอมันเป็นงานที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะครับเพราะว่าที่บอกว่าใช้ความระมัดระวังสูงเพราะว่า การ์ดจอตัวนี้มันจะมีพวก R นะครับพวก R พวก C นะครับพวก R พวก C รอบๆที่อยู่ตัวชิปแรมนะครับ มันจะอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับงานเขาต้องบอกว่างานมันจะค่อนข้างละเอียดและทำยากและต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะครับเราทำ R หายไปตัวหนึ่งภาพก็ไม่ออกแล้วนะครับ การทำชิปแรมนี้ไม่ใช่ว่าดูเหมือนจะทำง่ายนะครับทำยากนะครับเพราะว่าการที่ทีมงานเราจะทำออกทีละตัวต้อง ต้องมีความระมัดระวังอย่างสูงนะครับ ระมัดระวังอย่างสูงนะครับ เพื่อว่าอย่าไปโดน R หรือโดน C หลุดหายนะครับ ถ้าหลุดหายเนี่ย อาจจะมีความซวยบังเกิดนะครับ ก็คือ การ์ดจอของลูกค้าที่เปิดติดและภาพลายเนี่ยมันอาจจะไม่ติดอีกเลยนะครับ พอมันไม่ติดอีกเลยเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับ ว่าเราไปทำอะไรหลุดหรือเปล่าครับ ซึ่งการทำงานการ์ดจอแบบนี้นะครับ ทีมงานเขาจะได้ทำการเขาจะถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อว่าสำรวจว่าเวลาเสร็จแล้วเนี่ยก่อนเสร็จกับหลังเสร็จเนี่ยมาสำรวจนะครับ ว่าเราได้ทำองค์ทำ R อะไรหลุดหายหรือเปล่านะครับ เพื่อความ ก็คือเพื่อความเรียบร้อยของงานและอีกอย่างเพื่อเป็นการตรวจสอบงานด้วยนะครับ ว่าเราได้ทำ R เนี่ยทำ R หลุดหายหรือเปล่าทำ C หลุดหายหรือเปล่าเพราะทั้ง C ทั้ง R นะครับบางตำแหน่งนะครับหายไม่ได้นะครับถ้าเกิดหายเนี่ยบางตัวภาพจะไม่ออกเลยครับ ซึ่งงานจะค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับ โอเค งานการ์ดจอตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปไปตอนต่อท้ายให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นคลิปการ test ก็คือเป็นประกอบเสร็จแล้วครับ แต่แนวทางการซ่อมชิปแรมก็ประมาณนี้ครับคือเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียด และก็ค่อนข้างจะใช้เวลาและต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงครับ ดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ถ้าใครได้ลองทำดูนะครับ ก็คือยากมากนะครับ ยากมาก โอเค ก็ถือว่าการ์ดจอนี้เป็นการมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการที่ใครที่มีการการ์ดจอที่ประมาณเสียว่าลง driver ไปแล้วภาพลายนะครับมันคือมาประมาณว่ายังไม่คือก่อน ถ้ายังไม่ได้ลงเนี่ยคือเข้าหน้า BIOS ได้ปกติใช่ไหมครับผมแต่พอเราลง driver ปุ๊บภาพจะลายเป็นเส้นหรือลายเป็นเม็ดนะครับก็มีสาเหตุมาจากชิปแรมเสียนั่นเองนะครับแต่อาการนอกเหนือจากนี้ก็คืออาจจะไม่ใช่ชิปแรมก็ได้ครับอาจจะเป็นที่ชิปจอก็ได้ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะครับ อันนี้เราต้องมาเช็คก่อนที่จะทำแต่การที่เราจะเช็คได้เราต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับลูกค้านะครับ ที่อยากจะส่งงานมาซ่อม หรืออยากจะลองทำเองก็แนวทางการซ่อมก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าอยากเปลี่ยนหมดเลยมันง่ายนะครับ แต่ค่าใช้จ่ายมันสูง แต่ถ้าเปลี่ยนเม็ดที่เสียจริงๆเนี่ยมันก็จะลดต้นทุนได้เยอะนะครับ แล้วก็แต่ก็เสียเวลาไปประมาณ เกือบ 2 วันได้นะครับ ก็คือ 2 วันนี้อาจจะไม่ได้ทำมันอย่างเดียวนะครับ อาจจะ ทีมงานเราก็อาจจะทำอย่างอื่นบ้างสลับสลับกันไปนะครับ มันไม่ได้ต่อเนื่องนะครับ แต่ก็ใช้เวลาประมาณ 2 วันนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้เวลาเป็นวันก็ถ้าทำจริงๆก็น่าจะวันหนึ่งครับ แต่ต้องไม่กระดิกไปทำอย่างอื่นเลยนะ ต้องทำอันนี้อันเดียวเลย <laughs> โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ